ฮัลโหลหาแตกแสดงแดกหาด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับไมอาโนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนลากหัวทุกคนให้กับทุกคนนะครับเดี๋ยวก็จะเป็นปืนประมาณนี้เลยนะพวกลูกฟองกวางพวกสเปซ พวกดีเซอร์นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย ก็ไปกันเลยนะครับ ก็ขั้นตอนที่หนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะมาสอนสเปซก่อนเลย แยกออกจากกันนิดนึงครับ อย่าไปอยู่ติดกันหลายครับ เดี๋ยวมันจะติดโควิด
ห่วยมีอยู่
ก็นะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนนะวางเป้าไว้ตรงนี้เลยข้างข้างตรงนี้ตรงตรงนี้นะ ตรงเนี้ยประมาณตรงนี้นะ ให้มันขึ้นสีขาวๆนะครับ แล้วก็ลากยังขึ้นไปไหมนะยังขึ้นนะ ทำให้ดูนะ ยังขึ้นนะเดี๋ยว อ่าเก็บไปแล้วนะ นี่ครับ เดี๋ยวก็จะมาแบบสาธิตให้ดูนะครับ ไม่ดูไม่เป็นไร เรียบร้อยครับ อ่ะรอบนี้จะ แบบเหมือนเราจริงนะครับ เดี๋ยวให้พี่ภูมิยิงผมด้วยนะครับ ยิงเลยครับ ยิงเลยพี่ภูมิยังไงก็ได้ครับ เราเล่นจริงๆเหมือนเราเล่นจริงๆครับ โอ้เกือบแตกเลยนะ โอ้ตั้งอีวอนไม่ได้ครับท่านผู้ชม เอ้า รวมอยู่นู่นเฉยเลย เรียบร้อยครับผม มารอบนี้จะมาสอนซองควง อ่ะ จะมาสอนดังแรกของซองควงกันเลยนะครับ ปุ๊บ อย่างนี้นะ อ่า อยู่นิ่งๆก่อนครับ อยู่นิ่งๆก่อนใครก็ได้ครับ โอเค โอเคกล้าอยู่นิ่งๆครับก็ ปึ๊บให้ดูนะครับ วางเป้าไว้ประมาณตรงนี้เลยให้มันขึ้นสีแดงหรือไม่ขึ้นสีแดงก็ได้นะ ประมาณ ถ้ามันอยู่ข้างกว่านะครับแบบนี้นะ เหมือนคล้ายๆกันกับสเปซแหละ มาดูกันเลยปุ๊บ วางเป้าไว้นะครับ แล้วก็ลาก ขึ้นนะครับ นี่ครับกลางกระบาลครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกับพี่ภูมิเหมือนจริงเหมือนเดิมนะครับ มาพี่ภูมิยิงได้เลยครับ โอ้ ได้นะครับ อ่ะกล้ามาก็ ยิงกับยิงยิงยิงได้เลยกล้ายิงได้เลย เอาใครเนี่ยเอาหัวแตกได้ไงเหรอ เอาตายได้ไงเหรอ มานะปึ๊บภูมิยิงเลยครับพี่ภูมิ นี่นะครับเต็มเต็มหัวนะครับ โอ้การในวอด้วยเออเด้อ จะเป็นข้างซ้ายข้างขวาก็ได้นะครับ ถึงกับรองครับมารอบนี้ก็จะมา Desert กันเลย มากันเลยครับผมสำหรับ Desert Eagle นะครับผมก็จะวางเป้าไว้ประมาณนี้อยู่นิ่งๆใครน่ะ โอเคครับพี่ภูมิ ก็เอาเป้าไว้ประมาณตรงนี้เลย ข้างตัวให้มันขึ้นสีแดงครับประมาณสะโพกหรือ สะโพกนะครับแล้วก็ ลากขึ้นเลยนะครับ โอ้โหถูกตัว กลางกระบาลครับมากล้ายิงได้เลยกล้ามาวัดกันเรา เอาความเข้าแป๊บนึงกล้าแป๊บนึงกล้า เดี๋ยวเพิ่งยิงนะกะโอ้โหเด้งออกครับท่านผู้ชมเมื่อกี้เผลอไปกดปุ่มออกครับท่านผู้ชม เอาเข้ามาดิ อย่าบอกนะครับ อะไรเนี่ยโอ้โหมึงเข้าทำไม แป๊บนึงนะครับ มาครับมาเลย ทีละคนนะครับทีละคน ขณะ โอ้ไม่ดูเลย เล็งดีๆโอ้โหจะหมดเวลาแล้วครับ หัวครับ มาครับแล้วเราจะเล่นแบบทุกปืนผสมกันนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลยครับ มา ทีละคนที่โอ้โหอะไรเนี่ยครับอือแตก มาครับทุกคน